อยากรู้จักครับแต่ตอนนี้ยังไม่รู้จักครับ
เออเนาะ
ชีวิตแท้ๆ
ชีวิตแท้ๆก็คือโซโซก็หมายถึงพลังงาน
ครับ
พลังงานที่มัน
เกรงใจม้าจังเลยทำ
ไม่เป็นไรวาง
ไม่ไม่
ม้าเนี่ย
มันเป็น
ไปเลยครับ อย่าเก่งวางปล่อย
อย่าเกรงใจนะถ้าเกรงใจหนูจะไม่ได้รับการบำบัดนะ
ไม่ต้องคิดอะไร ไม่มีม้าไม่มีเราไม่มีใครทั้งนั้น
ไม่มีม้าไม่
ไม่มีเออไม่มี
มันไม่มีใคร
เออ
โอเคครับ
เพราะว่าการการที่อยู่อย่างเนี้ยมันก็เหมือนการเป็นหนึ่งเดียวกันถ้ามีม้าแล้วมีเธอ
ไม่มีใครเลย มันมีขวางกัน
มีความเป็นตัวตนแล้วก็
อ๋อ
มันจะไม่เชื่อมพลังงานไปถึง
โอเค ครับ
ไม่มีใครทั้งนั้น
เออปล่อยวาง
ปล่อยวาง
เออไม่มีรูปแบบไม่มีสถานที่ไม่มีกาลเวลาทุกขณะ
ตัดหัวทิ้งอืม ไม่มีอ่าไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ไม่เห็นมีเธอมีฉันมีพลังงานที่กำลังเชื่อมต่อกันอยู่จากภายในเนาะ
ครับ
เนี่ยเข้าใจอย่างเงี้ยให้เป็นอย่างให้รู้สึกเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเธอไม่รู้เพราะตัวเธอเป็นเป็นตัวตัวตัวบุคคลตัวเธอแต่จิตของเธอรู้รู้ซึ้งมากๆรู้สึกจนจนรู้สึกว่าไปตีความเนี่ยเธอรู้ซึ้งเลยว่าอ๋อมาทำไมรู้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยเธอรู้อะแต่เธอ
ฟังแล้วไม่ต้องคิด ความคิด
ไม่ใช่ครับ
เออ
มันมันพอจะมันเข้าใจครับแต่มัน
อย่าไปคิด
เออมันอะไร
มันก็อยากจะมันจะเออมันอยากจะรู้ไปอีกอะไรอย่าง
อย่าไปคิด ไม่ต้อง
เออ
นั้นนะครับคือมันก็ประมาณนั้นเลย
ไม่ได้
ไม่ได้โอเค
ไม่ได้
ไม่ได้อยากจะรู้ไปอีกไม่ได้มันมีตัวอยากกั้น
อืมอืม
อืม
เลย
โอเคกิเลสก็คือความอยากโอเค
เธอก็ปล่อยให้เธอเป็นกับ เธอเป็นธรรมชาติที่สุดธรรมชาติมันจะไหลลื่นเข้าหากันโดยไม่มีอะไรกีดขวางเข้าใจใช่ไหมถ้ามันมีตนกีดขวางมีกูกีดขวาง
ก็เป็นเรื่อยๆไป
มีความคิดกีดขวางไม่ได้
มันก็ ไม่ได้เนาะ
อื
เออเพราะฉะนั้นอ่าคนที่ที่ม้าพูดแบบนี้ม้าต้องการให้มนุษย์ทุกคนให้เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นมนุษย์ถึงถึงต้องมีรูปแบบมีตัวตนขึ้นมามันไม่ได้เนาะอืม
ม
คือแบบตัวตนคือความคิดนั่นแหละ
แล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยมันมีอารมณ์ตัวหนึ่งตอนก่อนที่จะพูดออกมานี่ว่ามันมีอารมณ์ตัวหนึ่งพอเรารู้สึกเราอยากรู้ปุ๊บเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเกรงใจอะไรอย่างเงี้ยมันปุ๊บนะมันรู้สึกมันไป
ปรุงแต่ง
guilty ที่จิตเราอีกละพลังงานไป guilty ที่จิตอีกละ
อืม ผมเป็นอย่างนี้บ่อยเพราะว่าเป็นคนเกรงใจคนอื่นไปหมดนั่นแหละครับ
อืม เออมันน่ะนั่นน่ะถูกต้องเพราะว่าเราต้องผ่านมามันมันเราต้องผ่านตัวคำว่าเกรงใจให้ได้เพราะว่ามาร์คก็เป็นคนที่เกรงเกรงใจคนเนาะ
เหมือนกันเหมือนกันหมดอืม นี่ก็เกรงใจ
แต่ทีนี้พอเรามันมันลึกเข้าลึกเข้าตัวเกรงใจก็เป็นตัวกั้นเหมือนกันทำโอเคตอนเนี้ยเราเราเรากำลังสอดประสานพลังงานซึ่งกันและกันอยู่ไม่ต้องเกรงใจเรากำลังได้รับการถ่ายทอดวิชาอยู่เราก็ไม่ต้องเกรงใจเนาะ
ครับ
เอ่อถ้าคิดอย่างนี้มันจะปลดตัวนั้นออกไปแล้วมันจะซึมซับ
ไม่ต้องคิด
เข้าสู่ภายใน
อืม อยู่กับลมหายใจนะ
เมื่อกี้มันมันเข้าไม่มันมันมีตัวหนึ่งที่เราหนึ่งเกรงใจสองเออทำไมมัน มันเป็นความรู้ที่เราไม่เคยได้รับมาก่อน แล้วมันก็อยากจะรู้อีกอย่างเงี้ยไม่ได้
อืม
ให้มันซึมซับบางทีหัวเนี่ยอยากเก็บหน่วยความจำเอาไว้
อืมอย่าไปคิด
มันผิดนะ ถ้าทางนี้มันผิด
ครับ
ทางจิตวิญญาณก็ต้องเข้าสู่จิตเลย
อืม
อืม
ความคิดไม่ใช่ความจริง
อืม มันต้องเข้าสู่จิตวิญญาณเลย อย่าไปถามว่าวันนี้ม้าพูดอะไรจำไม่ได้ไม่รู้เรื่อง ถูกต้อง แต่ถึงเวลาใช้มันจะใช้เองของมัน
ใช่
มันจะรู้เองของมัน เพราะจิตมันเป็นที่เก็บพลังงานขององค์ความรู้ด้านจิตวิญญาณเอาไว้ไม่มีที่สิ้นสุด แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่เราจะใช้มันก็คือเราระลึกถึงสิ่งที่เราเจอกันคุยกันเนี่ย ถ้าระลึกถึงมันระลึกถึงในหัวใจ มันต้องซาบซึ้งถึงจิตวิญญาณจริงๆ ซาบซึ้งเข้าไปสู่จิตวิญญาณ ไม่ใช่ซาบซึ้งด้วยความคิด มันไม่มี ถ้าซาบซึ้งด้วยความคิด
มันก็อยู่แค่ความคิด
แล้วมันจะเป็นอิน อินแล้วจะฟุ้งจะปรุงแต่ง พออินแล้วฟุ้งปรุงแต่งว่าอู้อย่างนั้นอย่างนี้มาอย่างนี้ไม่ได้ ไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่ามัน มันเป็นเรื่องไม่จริง แต่เรื่องจริงๆอ่ะ มันบอกใครไม่ได้ มันจะสู่จิตต่อจิต
อืมครับ
อืม อืม
ความจริงไม่มีอะไร
เนี่ยรู้สึกไหม พอเราเข้าใจอ่ะ มันโล่งใช่ไหม
ครับ
พอเราไม่เข้าใจมันไม่โล่งใช่ไหมอ่า
ครับ
แค่เนี้ย เราพยายามอ่ะ เรามีความพยายามที่จะรู้ พยายามที่จะเข้าใจอ่ะ มันไม่ได้น่ะ
ยิ่งไม่เข้ายิ่งไม่เข้าใจ
เพราะมันยิ่งไม่เข้าใจอ่ะ
ก็ปล่อยใจไปเลยดีกว่า
ปล่อยใจไปเลย เพราะเราปล่อยใจ สิ่งที่สำคัญ ถ้า ถ้ามันจะ ถ้า ถ้ารู้สึกว่าวางใจอ่ะ มั่นใจแล้ว เออ เรา เราปล่อยให้หน้าที่ของพลังงานมันทำหน้าที่เราให้จิตต่อจิตมันช่วยเหลือกัน เราวางใจ ใจเราไม่มีอะไรกั้นเราได้ ใจเราเป็นสิ่งที่
เสรีภาพ
เสรีภาพอิสระหมดเลย
ที่ยิ่งใหญ่
เออ ยิ่งใหญ่มากอย่างเงี้ย ถ้าเราเอาความเป็นตัวตนเข้ามาร่วมกับจิต
ความคิด
ความตัวตนเอาไว้ใช้ทางโลก
ครับ
อ่า ความเป็นโซความจิตวิญญาณเราอยู่ร่วมกันในมนุษย์จิตวิญญาณเคยเห็นไหมว่ามัน มันไม่มีอะไรเลย มันมีแต่ความรู้สึกที่สอดประสานกัน
ครับ
อืม
หน้าคล้ายตั้มเนาะ
อืม คือตั้งตัวใหญ่กว่า เนี่ยรู้สึกไหม
เออรู้สึกเจ็บครับ
<laughs> ปล่อยออกมารู้สึกเจ็บก็ปล่อยร้อง
พอมันรู้สึกเจ็บนะ
ปล่อยออก
ให้ ให้รู้สึกอย่าตอกย้ำนะ
อ๋อปล่อยให้ปล่อยให้รู้ว่าเจ็บ
อ่า อ่าให้รู้สึกเจ็บแล้วก็ happy กับมัน happy ด้วยลองลอง
อืม รู้รู้ไปเรื่อยๆอืม
ลอง happy แล้วก็คลายอารมณ์ออก อ๋อ ฉันเจ็บตรงนี้อ่ะ อืม แล้วก็ อู้ เจ็บไม่ผลักไส มันยิ่ง มันยิ่งฝังลึก มนุษย์ไม่จำเป็นต้องกินยา ไม่ต้องอะไร แค่คุณใส่พลังบวกเข้ามัน คุณเจ็บตรงไหนบวกมันรักมัน แล้วก็เมตตาความสุขให้มันกระจายออกไป
รู้สึกแล้วเวลาเจ็บอะเรารู้สึกว่าโอ๊ยความสุข
ถ้าเราแอนตี้หรือไม่พอใจปุ๊บเนี่ยมันเพิ่มพลังลบให้มันละ
มันยิ่งหนัก
อืม
นะอืม
อันนี้เคยลองแล้วได้ผลได้ผล
เนี่ยรู้สึกไหมมันดีขึ้น
ดีขึ้น
อืมอืมถ้าเราส่งพลังลบไปว่าอู้ยเจ็บฉันเจ็บจังเลยโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วนะมันก็เหมือนกับตอกย้ำตอกย้ำพลังลบมันก็พลังแอนตี้พลังต่างๆมันก็เข้าไปตรงนั้นเหมือนว่าเราเรานวดคนไข้ก็เหมือนกันเราจับคนไข้มันก็เหมือนกัน
ครับ
เราก็จับด้วยความสุขส่งพลังบวกให้กับคลื่นเข้าไปเรื่อยๆมันก็รู้สึกใจมันก็เป็นบวก
ครับ
อืมรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกไม่ต้องคิด
มันเออมัน
<laughs> รู้สึก
ก็ไม่รู้สึกแล้ว
รู้สึก
เออไม่คิดไม่รู้สึกก็
ไม่ไม่ไม่คิดแล้วครับ คือปล่อยให้มันก็เจ็บก็เจ็บไปอะไรเงี้ย
อืมอืม
คือแบบก็ไม่ได้สนใจมัน
อืม แล้วมันรู้สึกสบายขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยอืม
สบายขึ้นครับ ใช่ครับ
อืมเนี่ย
ดูความรู้สึกอย่างเดียว
มันก็แค่รู้สึก
อืม
ไม่เร็วอันนี้
แล้วแล้วต่อไปถ้าเราเป็นไปไปนวดคนอื่นน่ะ
ครับ
เราจะรู้สึกเองว่ามันร่างกายมันติดขัดตรงไหนเราไม่ต้องคิดว่ากูจะนวดตามรูปแบบกูจะต้องนวดแบบนั้นแบบนี้ไม่ต้องคิดเจอคนไข้ปุ๊บใช้ใจเลยใจเข้าไปมันมันก็เหมือนม้าม้าไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรแต่จิตม้ารู้ทุกอย่างว่าร่างกายนี้มันเป็นยังไง
ม้าไม่รู้แต่จิตรู้
จิตมันรู้แต่ม้าไม่ม้าไม่ไม่มีตัวม้าไม่มีไม่มีความว่าเป็นอัตตาที่กูกูกูต้องรักษากูจะต้องอะไร
ครับ
แต่เป็นจิตรักษา
แต่ความรู้สึกจากข้างในมันมันรู้แล้วไปตามซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกอ่ะเข้าใจไหมนะ
อืม ครับ
อืม
รู้สึกทำทันที
ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกแล้วมันก็จะทำตามความรู้สึกโดยที่ความรู้สึกไม่ตัดสินไม่คิดไม่ฟุ้งไม่ปรุงแต่งกับอารมณ์เข้าใจเนาะไม่คิดไม่ปรุงแต่งกับอารมณ์เพราะสิ่งพวกนั้นมันเกิดแล้วมันก็ดับและคำว่าซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกไม่ตัดสินไม่ไม่บอกว่ามันเป็นอะไรไม่ไม่อะไรรู้แต่ข้างในนั่นคืออะไรคุณธรรมการไม่ตัดสินการไม่วิจารณ์เข้าไปแทรกแซง
ครับ ครับ
เอาตัวตนไปแทรกแซงว่ามันอย่างนั้นอย่างนี้ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้มันก็ทำไปเรื่อยๆด้วยความรู้สึกนั่นคือคุณธรรมจิตมนุษย์จิตแรกความรู้สึกแรกเราไม่ตัดสินอะไรไม่คิดอะไรเลยมันไม่มีพอเราจับความรู้สึกได้นั่นคือคุณธรรมพอคุณธรรมมันมันรู้สึกมันคือคุณธรรมนี่ภาษาเป็นภาษาโลกเนาะแต่จริงๆล่ะมันก็ไม่มีภาษาแต่รู้สึกได้ว่าไม่มันคือแปลออกมาเป็นคุณธรรมแต่ว่าอ่า พอเราพอเป็นคุณธรรมปุ๊บคุณธรรมความรู้สึกที่เป็นคุณธรรมมันก็ดับไปแล้วเราก็เอาตัวตนของเราไปเออเมื่อกี้ฉันรู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้ไม่จริงแล้วใช่ไหม
อื
อืมมันเป็นสมมุติล่ะเป็นสมมุติ
ม อืม อือฮึ
แต่จริงๆโลกเนี้ย
เป็นสมมติ
อืมโลกนี้ก็คือ ถ้าไม่ไม่มีสมมุติมันอยู่กันยังไงอะเนาะ
อื
เออเข้าใจใช่ไหมสมมุติว่าเป็นเงินสมมุติว่าเป็นเธอเธอชื่ออะไรชื่อนายเอนายเอกนายอะไรนี่สมมุติทั้งหมดแต่ถ้าเธอเข้าจริงๆเข้าใจจริงๆอ่ะ
มครับ เข้าใจครับ ครับ ครับ
เนี่ยมันมันสอนถึงสภาวะธรรมนะเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจครับ
เออมันพูดถึงสภาวะธรรมตรงๆอ่ะมันมันเหมือนสอนสอนเข้าไปถึงจิตต่อจิตถึงคุณพอพอพระเขาไปปฏิบัติธรรม อ่าเขาจะถามพระอรหันต์มีคุณธรรมครบยังไงแต่อันเนี้ยมันจับอารมณ์ความรู้สึกแรกก็คือ ไม่ตัดสินไม่อะไรคือคุณธรรมมันออกมาปกป้องเราอยู่ตลอดเวลาแต่เราไม่เคยรู้จักมัน อืม
ครับ
เราเรามัวแต่ไปคิดว่า เออจะทำยังไงให้มีคุณธรรมแล้วก็เอาคุณธรรมแบบโลกโลกมาประกอบกับคุณธรรมทางจิตวิญญาณมันไม่ใช่เนาะ
อืมครับ
อืมยังแยกให้ได้
ครับ
อืม
เข้าใจแล้วครับ
อืม
<laughs>
รู้สึก นึกคิด เอ่อถ้ารู้สึกนี่เป็นจิตวิญญาณนึกกับคิดนี่คือตาโลก
ไม่ พลังงานซีกนี้มันไม่โอแต่ซีกนี้มันดีกว่าเยอะ อืม มันมาจับตัวข้างหลังเนี่ยเดี๋ยว
เอาที่นอนไหมแม่
ปูที่นอนปู
ดูที่นอนเอ้าทำงานทำงาน ไม่ทำงานเลย
เดี๋ยวว่าจะเนาะเราจะได้ได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะว่า
ได้ไงวะเฮียเนี้ย
เออเรียนรู้ไปด้วยกันว่า
อ่ะล่างเหรอ
ใช้แรงงานผู้หญิงดูซิ
อ่าเราจะขึ้นบนทำไมวะ
เราจะใช้จิตในการ รักษา ยังไงและใช้จิตในการรักษาผู้อื่นยังไง
โอ้โล่งแล้วล่ะไปนอนดิ
ตัวแรกเลยไม่ตัดสินอะไรรู้สึกก็ทำตามรู้สึกรู้สึกรู้สึกแล้วก็ มันจะตามไปเรื่อยๆเรื่อยๆอืมมันเป็นสิ่งที่ที่มันก็ยากนะที่คน
อะไรอ่ะ
ผมว่ามันยากที่อธิบายด้วยเชื่อไหมครับ
เออนั่นแหละถูกต้อง
อ่าไม่ต้องไม่ต้อง
เออ
<laughs> ผมว่ามันอธิบายได้ยากเพราะว่าบางทีผมจะพูดอะไรกับม้าผมยังนึกนึกไม่ออกเลยว่ามันต้องพูดยังไงมันต้อง
เอ็มมาละ
เออเออนั่น
พูดอะไร
ไม่ต้องพูด
สำคัญ
ก็เลย